สื่อในระดับโลกบอกว่านี่เป็นปฏิบัติการที่กล้าบ้าบิ่นอย่างมากของยูเครน
เซเลนสกี้ใช้คำนี้แล้วก็รวมถึงสิ่งที่สื่อต่างประเทศก็ตรงกับที่คุณกีตาร์ได้บอกนะครับ audacious หมายถึงความบ้าบิ่นกำแหงหาญ เซเลนสกี้บอกว่าได้ใช้ฝูงโดรน 117 ตัวซุกซ่อนไปในรถบรรทุกแล้วก็เข้าไปในดินแดนของรัสเซียใช้เวลาในการวางแผนอย่างประณีตตรงนี้ประมาณปีครึ่ง เมื่อรถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยกระจายตัวกันไปอยู่ใกล้เป้าหมาย4ฐานบินในรัสเซียตัวโดรนที่ซ่อนออกไปในลักษณะเหมือนกับเป็นลังฝากล่องจะเปิดขึ้นแล้วโดรนก็ออกปฏิบัติการเหมือนผึ้งแตกรัง ไอ้4ฐานบินและอากาศยานที่ถูกทำลายไปกว่า40ลำเนี่ยมันคือ 34% ของอำนาจกำลังรบในด้านทางยุทธศาสตร์
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณท่านนิพัฒน์ที่สละเวลามามองสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ สื่อในระดับโลกบอกว่านี่เป็นปฏิบัติการที่กล้าบ้าบิ่นอย่างมากของยูเครนที่โจมตีฐานทัพของรัสเซียถึง 4 จุดที่ห่างออกไปถึง 4,000 กิโลเมตรนะคะ ปฏิบัติการนี้ที่เขาเรียกกันว่าปฏิบัติการใยแมงมุมเนี่ยท่านนิพัฒน์มองแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันพิเศษอย่างไร และมันเกิดขึ้นได้อย่างไรถึงสามารถที่จะโจมตีทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงกับชาติอย่างรัสเซียขนาดนี้ได้นะคะ
ขอบคุณคุณกีตาร์ครับที่ชวนพูดชวนคุยกันในวันหยุดตรงนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าตรงกับเวลาในบ้านเราก็ประมาณเมื่อวานค่ำๆนะครับมันก็อยู่ในช่วงบ่ายๆแก่ๆของที่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ข่าวนี้ออกมาเนี่ย สิ่งแรกเลยผมก็เชื่อว่าทุกๆฝ่ายที่ได้ยินนะครับก็ครั้งแรกเนี่ยถ้าฟังดูผ่านๆไป ก็จะมีความเข้าใจว่าโอเคโดรนเข้าไปโจมตีในฝั่งของรัสเซีย นะครับแต่พอ <coughs> ติดตามข่าวลึกๆเข้าไปเนี่ย เราก็จะเริ่มมีความสงสัยแล้วนะครับว่า โอเคนะครับรัสเซีย โดนโจมตี 4 จุดด้วยกันเป็นฐานบินทั้งหมดเลย แล้วสิ่งที่ ตัวของเซเลนสกี้นะครับออกมาบอกทาง X เนี่ย มันก็เป็นตัวขยายความเอาเป็นว่าเซเลนสกี้นะครับใช้คำนี้แล้วก็รวมถึงสิ่งที่สื่อต่างประเทศก็ตรงกับที่คุณกีตาร์ได้บอกนะครับภาษาอังกฤษผมก็ได้ยินคำนี้ไม่ค่อยได้ยินคำนี้มากนัก audacious นะครับหมายถึงความบ้าบิ่น กำแหงหาญ เซเลนสกี้บอกว่าได้ใช้ฝูงโดรน117ตัว นะครับ ซุกซ่อนไปในรถบรรทุก แล้วก็เข้าไปในดินแดนของรัสเซีย เนี่ยตามที่ปรากฏในภาพนี้นะครับ ใช้เวลาในการวางแผนอย่างประณีตตรงนี้ประมาณปีครึ่ง เมื่อ รถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยนะครับกระจายตัวกันไปอยู่ใกล้เป้าหมายก็คือ4ฐานทัพบินนะครับ4ฐานบินในรัสเซีย ตัวโดรนที่ซ่อนออกไปในลักษณะเหมือนกับเป็นลังนะครับลังไม้หรือเป็นกล่องหรือลักษณะสร้างเป็นบ้าน ที่เขาใช้ลักษณะเนี่ยนะครับบ้านไม้ ฝากล่องจะเปิดขึ้นแล้วโดรนก็ ออกปฏิบัติการเหมือนผึ้งแตกรังกระจายกันไปยัง4ฐานบิน ของรัสเซีย ทีนี้ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับชวนคุยนะครับว่า สิ่งที่เป็นข้อกังขาอยู่เนี่ยหรือว่าชวนให้คิด กันให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ฐานบินที่ไกลที่สุดเนี่ยเมื่อลากเส้นตรงจากชายแดนนะครับของยูเครนเข้าไปเนี่ยนะครับที่โชว์เมื่อภาพเมื่อสักครู่นี้ ก็คือ เบลายา นะครับ ลองวัดระยะดูแล้วเขาก็ปรากฏนะครับแถลงออกมาเลยว่ามันประมาณกับ 4,000 กิโลเมตร นะครับแล้วที่เหลือที่คุณกีตาร์ได้โชว์ภาพเมื่อสักครู่นี้ มันก็ทยอยมานะครับมี 2,000 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตร สิ่งต่างๆเหล่านี้ เอาแล้วนะครับ เมื่อเซเลนสกี้แถลงมา เราก็ โอเค ฟังไว้ก่อนแต่สิ่งที่เรา รัฐบาลของรัสเซียนะครับสำนักข่าวของรัสเซียก็ยอมรับ ว่า4ฐานบินนั้นถูกโจมตีจริง อันนี้คือสิ่งที่เรานำภาพเรื่องมาชนกันนะครับเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริง นี่นะครับคือเรื่องราวที่ โอเคนะครับเซเลนสกี้เองก็คงแสดงความพึงพอใจ แล้วก็แสดงความฮึกเหิมต่อ3ปีเศษที่สู้รบกันมาเนี่ย การปฏิบัติการในครั้งนี้ นะครับที่ลึกเข้าไปในดินแดนของข้าศึก ผม ทหารเขาเรียกว่าการโจมตีในทางลึก นะครับเรายอมรับว่าถ้าจากเขตแดนออกไปเนี่ยรบกัน100กิโลเมตร200กิโลเมตรวันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่อาวุธปล่อยจะไปถึง300ก็ยังได้ นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันคือเกือบ 4,000 กิโลเมตร นี่คือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นนะครับตั้งชื่อปฏิบัติการว่าโอเค Spider Web นะครับแปลว่าใยแมลงมุม เพราะฉะนั้นตรงนี้ สิ่งที่ เป็นปรากฏข่าวออกมานะครับแล้วก็ ทางยูเครนเองก็แถลงออกมาว่าอากาศยานตรงนี้ไปดูที่เป้าหมายแล้วนะครับผมชวนไปดูที่เป้าหมายใน4เบส ด้วยกันมันมีเครื่องบิน ตู 95 TU 95 ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินปล่อยขีปนาวุธระยะไกล นะครับอันนี้สำคัญ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ ตู TU 22 M3 นี่ก็เหมือนกันนะครับที่เป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับปล่อย อาวุธ ยิงไกล ยิงได้เป็นพันกิโล นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่เซเลนสกี้ก็บอกว่าตัวนี้ก็ถูกทำลายคือ A50 นะครับ A50 เนี่ยเป็นเครื่องบินเป็นอากาศยานที่รัสเซียใช้ ในเหมือนกับเครื่องบิน AWACS นะครับ AWACS ที่เรารู้จักกันเป็นเครื่องบินใหญ่แล้วข้างบนเหมือนมีจานเรดาร์นะครับในทางนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องบินเฝ้าตรวจนี่คืออากาศยาน3ประเภทที่ ทรงคุณค่ามาก แล้วก็ถ้าผมจะ ใช้ภาษาง่ายๆก็คือการโจมตีในทางลึก ของยูเครนนะครับที่เข้าไปในรัสเซีย เพื่อ เด็ดปีกเด็ดหาง คำนี้นะครับ แล้วก็ข่าวที่ปรากฏมาเนี่ย ที่มีตัวเลขออกมาว่า ไอ้4ฐานบิน และอากาศยานที่ถูกทำลายไปกว่า40ลำเนี่ย มันคือ 34% ของอำนาจกำลังรบในด้านทางยุทธศาสตร์ นะครับเอาเป็นว่า1ใน3ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ในการทำศึกสงครามเนี่ยนอกจากจะการสู้รบในระยะประชิดนะครับในระยะปานกลาง แล้วสิ่งที่ แม่ทัพทั้งหลายเนี่ย จะต้องคำนึงถึงก็คือการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึก ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก ซึ่งในขณะนี้เนี่ยข่าวที่ปรากฏก็ต้องยอมรับว่าเขาแถลงมาอย่างนี้ แล้วฝ่ายสำนักข่าวรัสเซียก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงนี่เป็นอะไรที่ชวนคิดชวนคุยอีกครั้งนะครับว่ามันน่าจะหงวนจริงๆว่าไอ้ฮาวเนี่ยครับ การนำไอ้โดรนเหล่านี้เข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ด้วยจำนวนมากขนาดนี้ด้วยขบวนรถนะครับที่เป็นคอนวอย
ค่ะ
เป็นรถบรรทุก ในลักษณะนี้มันเข้าไปได้ยังไง เอาแล้วนะครับในขั้นต้นเนี่ยถ้าเขาบอกมาอย่างนี้เราก็ฟังไว้ก่อนผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมี การเฉลยออกมาหรือไม่ สิ่งที่ทางเซเลนสกี้แถลงมาทาง X เนี่ยมันอาจจะเป็น ข่าวลวง นะครับเพื่อจะไม่บอกอะไรกับสังคมโลกตรงนี้แต่เราทราบแล้วนะครับว่ามันเกิดการโจมตีขึ้นจริงๆครับกีตาร์ครับ
ค่ะ คือนอกจากที่จะใช้โดรน แฝงไปกับรถบรรทุกเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียก่อนนะคะอันนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะต้อง มีการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ยแฝงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียด้วยนะคะ มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าคะท่านนิพัฒน์คะ
นี่คือสิ่งที่เป็นความเรียกว่าเป็นแท็กติกนะครับเป็นเรื่องของสงครามที่จะต้องทำทุกอย่าง ตั้งแต่การจ้างวานนะครับหรือว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มาร่วมมือโดยที่ไม่รู้ตัว นะครับอันนี้สำคัญนะครับว่าโอเคมันอาจจะเป็นขบวนคอนวอยสินค้าอะไรที่อาจจะคนขับเองก็ไม่ทราบอันนี้เราก็คิดไปนะครับต่างๆนานาไปว่า ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถึงเวลาเนี่ยครับเมื่อเป็นไปตามแผนที่วางไว้แล้วเนี่ย ได้วันวอเวลานอนะครับ รถเหล่านี้ที่บรรทุกโดรนเนี่ยนะครับที่ซุกซ่อนไว้เนี่ยเมื่อเข้าที่ตั้งแล้วอยู่ในระยะที่โดรนทำการได้ พร้อมกันทั้ง4จุด จึงสั่งลงมือ นี่เป็นคำถามนะครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะต้องถามตรงนี้ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกไอ้ที่ชนิดที่เรียกว่าแหมวิ่งเข้าไปทื่อๆ 4,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยมันกี่วันครับเนี่ยกว่าจะเดินทางไปถึงเนี่ยนะครับไกลสุดเนี่ยมี สำนักข่าวที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเขาบอกว่าเชื่อไหมว่า เมื่อวัดระยะทางจากยูเครนนะครับวัดทางตรงไปที่เบลาย่าเนี่ย ไอ้เบลาย่าเนี่ย ใกล้กรุงโตเกียวมากกว่าใกล้ยูเครนอีก
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับลองไป
อืม
ดูในแผนที่ที่คุณวีต้านำมาโชว์นะครับตรงนั้นนะมันถัดออกไปถึงเกาหลีแล้วนะครับนั่นตรงนั้นนะแล้วมันไปยังไง
ค่ะ
เห็นไหมครับนะเบลาย่านะลองดูโค้งลงมาตะวันตกเฉียง
ค่ะ
ใต้ตะวันออกเฉียงใต้อีกนิดเห็นไหมครับนั่นนะ มันคือคาบสมุทรเกาหลีนะครับมุมล่างขวานั่นนะตรงนั้นนะคือเกาหลี
ค่ะ
มันไปยังไงนะครับส่วนไอ้3ตัวเนี่ยนะครับโอเคเมอร์มังส์เนี่ยนะครับอีวานโนวารายันเนี่ยนะครับรายซันนะครับตรงเนี้ย ก็พอรับได้นะครับในระยะประมาณสัก 1,000 กิโลตรงนี้แต่ถ้าตรงนู้น
อืม
4,000 เนี่ย ตรงนี้ยังเป็นคำถามนะครับที่เราก็คงจะต้องมีคำถามตรงนี้ต่อไปครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงขั้นมีไส้ศึกมีเกลือเป็นหน่อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมคะในทางยุทธศาสตร์การรบโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสงครามรัสเซียยูเครนค่ะ
ผมเลยตั้งประเด็นไปนะครับว่าวันนี้เนี่ย ยูเครนคงไม่ได้ทำคนเดียว นะครับ มีใครสนับสนุนอยู่ซึ่งเรื่องนี้เขาก็จะไม่พูดกัน นะครับแต่ต้องยอมรับว่า โอเคนะครับข่าวก็พยายามจะบอกว่า ในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ยูเครนเนี่ย อ้อแอนะครับถูกโจมตีหนักนะครับประเทศชาติเรียกว่าประชาชนทั้งหมดเนี่ยลำบากเนี่ย ในเวลาเดียวกันยูเครนก็มี สติปัญญา มีความกล้าที่จะคิดนะครับมี innovation ต่างๆที่จะคิดผลิตอาวุธอะไรต่างๆซึ่งยูเครนเองก็เคยเปิดเผยนะครับว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ตั้งหลักได้บ้างเนี่ยนะครับยูเครนรู้ว่าอเมริกา เอาแน่เอานอนไม่ได้ ครับจึงหันมาช่วยตัวเองในลักษณะของการคิดและผลิตเองและทุ่มเทกับโดรนเป็นหลัก อันนี้ยูเครนก็ประกาศเองนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าโอเคครับเขาก็ไม่ใช่ ใครที่ไหนเขาคือมหาอำนาจที่เคยอยู่กับโซเวียตมาก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้ เมื่อเขาจนตรอกขึ้นมา แล้วก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือนะครับผมเชื่อว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วเดี๋ยวคุณกีตาร์คงชวนคุยผมกับผมแล้วมั้งเรื่องที่ชาติที่ช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ย วันนี้เปิดหน้าแล้วนะครับก็คือเยอรมัน นะครับผมเชื่อว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เทคโนโลยี
ค่ะ
transfer นะครับที่จะแลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะ ทำให้ยูเครนเนี่ยยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ ผมเชื่อว่ายูเครน นะครับกล้าคิดกล้าทำ หากแต่ การสนับสนุนทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะจากด้านอวกาศด้าน Space นะครับที่จะช่วยคุม บัญชาการรบ เหล่านี้ผมเชื่อว่ามี นะครับแต่เขาจะไม่เปิดเผยกันตรงนี้ เพราะว่า มันจะเรียกว่าอะไรล่ะครับเรื่องพันนี้เนี่ย ในสงครามเนี่ยมันมีทุกรูปแบบนะครับที่เปิดเผยไม่เปิดเผยเปิดเผยแล้วเปิดเผยให้เข้าใจผิดอีก อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของไส้ศึกเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราคุยกันเนี่ยไม่ผิดนะครับเรื่องของการมี บุคคลนะครับหรืออีกหนึ่งมหาอำนาจสองมหาอำนาจเข้ามาช่วยในการควบคุมครั้งนี้ครับ
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ